บรรยากาศเช้านี้ฮะฝนเริ่มตกเริ่มปล่อยๆกันแล้วนะที่สัตหีบเรา ปล่อยๆฮะปล่อยๆบรรยากาศยามเช้า เราก็ยังสดชื่นกันอยู่นะ บรรยากาศ นี่ ดอกดาวกระจายเนี่ยโอ้โหมันงามจริงๆฮะเนี่ย
ติดเชื้อติดหวีก็เดี๋ยวก็
สดชื่นกันทุกเช้าฝนจะตก เราก็ยังสดชื่นแดดจะออกเราก็ยังสดชื่นเหมือนเดิม
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
บรรยากาศยามเช้าฮะนะมาดูโนรู สัตหีบเราก็ ไม่น่าเยอะนะน่าจะแค่โดนเฉียวๆนะแต่ว่า ก็ น่าจะได้น้ำได้เนื้อเหมือนกันนะฝนตกแน่ ก็ที่อื่นก็ มีภาวะเสี่ยงกันเยอะอยู่นะโดยเฉพาะทาง เริ่มมาน่าจะแถวโคราชภาคกลางผ่านไปนั้นนะ ก็ ระวังกันนะฮะ การเดินทางช่วงนี้นะ เราไม่รู้ว่าน้ำจะมาเมื่อไหร่ฝนจะมาเมื่อไหร่ ถ้าเราเตรียมพร้อมอยู่เสมอเราก็จะ เสียหายน้อยที่สุดนะ นั่นเลยก็ไม่ได้ไปไหนฮะนะทำงาน อยู่ตรงนี้แหละ อยู่กับธรรมชาตินี่แหละ มีความสุข ดอกไม้สวยๆ เห็นแล้วชื่นใจฮะนะ เห็นไหมดอกสีเหลืองๆแล้วยังมีดอกสีชมพูเข้มๆฮะโผล่ขึ้นอยู่ตรงกลางนะ สวยงามเลย เดี๋ยวดูบรรยากาศฝน มาแค่ไหนกัน ตอนนี้ก็ เริ่มปรอยๆฮะไม่ได้หนักอะไร แต่คิดว่าที่อื่นน่าจะโดนหนักกันนะฮะ ข่าวเมื่อวานก็ทาง อุบลมาเยอะนะฮะ ทางวารินชำราบ ฝนตกหนักกันน้ำ ท่วมน้ำนองกัน ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวทางฝั่งอุบลนะ อุบลอำนาจเจริญมาทางนั้นนะน่าจะโดนกันเยอะ ขอนแก่นก็โดนนะ ก็ได้แต่ส่งกำลังใจไปให้นะ เราอยู่สัตหีบเนี่ย ก็มีบ้างนิดหน่อยฮะ ปรอยๆกล้วยไม้ของน้าเล็กเนี่ยผูกเกาะอย่างนี้ก็ ออกดอกฮะเนี่ยออกดอกชุดแรกฮะเนี่ย ยังไม่ดกยังไม่ดกเพราะว่าลำต้นเขายังไม่สมบูรณ์กอยังไม่สมบูรณ์ แต่ว่าเห็นอย่างนี้มันก็ชื่นใจฮะนะ เนี่ย ปลูกเลี้ยงแบบธรรมชาติฮะ เนี่ย เจ้าแคทริยาตอนนี้ก็ สภาพแบบโทรมสุดๆแต่ก็ยังอุตส่าห์ออกดอกให้นะถึงแม้ว่าจะไม่สมบูรณ์แต่ว่า แสดงว่าเขารอดกันแล้วนะพร้อมที่จะ ออกดอกให้ชมเรื่อยๆนะ ธรรมชาติของเราอยู่ ริมคลองแบบนี้ สุขใจดี เนี่ย มาดู เศรษฐีเรือนกลางนะเล็กเอามาเสียบไว้ตรงนี้นะ ก็หาวิธีปลูกยังไงให้มันสวยงามให้ได้นะ และมันก็ได้ผล นะ ใส่แก้วนะ แล้วก็ใส่กระถางเล็กๆมาตั้ง แก้วพลาสติกก็ทำให้งามได้เหมือนกันนะเนี่ย ดูสดใสเลย กำลังออกดอกเพียบเลยเนี่ยธรรมชาติถ้าเราเข้าใจนะก็ ยังไงก็ปลูกอะไรก็งามนะปลูกอะไรก็ได้ บรรยากาศยามเช้าอย่างนี้แหละฮะนะที่นี่ ดอกไม้สวยๆนะ ก็ล้วนแต่ปลูกเองทั้งนั้นแหละฮะนะ เพาะเองชำเอง นะ ไม่ได้ว่าไปซื้อแบบ จำนวนมากมายมาปลูก บรรยากาศยามเช้า ฝน ก็ลินลินว่างั้นเถอะนะ ครับผมสำหรับเช้านี้นะก็ไม่มีอะไรมากมายก็เก็บบรรยากาศยามเช้ามาฝากกันนะ ให้ดูในแต่ละท้องที่ท้องถิ่น ที่อื่นอาจจะ มีสายฝนโปรยปลายแบบหรือบางที่อาจจะมีฝนแบบหนักมากๆนะ บางที่อาจจะมีลมกันโชกด้วยนะก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะ หรือว่าก็ ถ่ายบรรยากาศมาให้ชมกันบ้างนะได้ส่งข่าวได้เป็นกำลังใจทักทายกัน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตใน Channel สวัสดีครับ